สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Youpik ทุกคนตอนนี้เพเวิร์กช็อปอยู่ ดูบรรยากาศเวิร์กช็อปของพี่ก่อน ทุกคนค่ะ ทุกคนอยู่กับพี่เอนะคะ ทุกคน ทุกคนอยู่กับพี่เอไหมทุกคนอยู่กับพี่เอไหม Hello ใครเข้ามาแล้วทักทายพี่เอหน่อย พี่เอกำลังจะบอกทุกคนว่านี่คือบ้านที่พี่เอเช่าค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นของพี่เอค่ะทุกคน จริงๆพี่เออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้สระว่ายน้ำทั้งหมดเนี้ยของพี่เอค่ะพี่เอเช่าเอง มากันแล้ว5 วัน 4 คืน5 วัน 4 คืนนะคะ อยากจะบอกว่าเช่าบ้านไว้ อยากลงสระว่ายน้ำไม่เคยได้ลงเลย ฝนตกทุกวันพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือบ้านของพี่เอเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ คือพี่เออัดเป็นคลิปนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนคลิปตัดต่อนะคะ ว่าพี่เอจะแนะนำว่าบ้านที่พี่เอมาพักเนี่ย ห้องเป็นยังไงห้องพักสบายดีไหมมีครัวมีไมโครเวฟมีทุกอย่างหมดเลย แล้วพี่เอยังไม่ได้ลงสระเลยค่ะเพราะฝนตกนะคะ นี่คือบรรยากาศของพี่เอแล้วก็บ้านพี่เอคือหลังนี้นะคะ หลังนี้เดี๋ยวค่อยพาทุกคนไปดู แต่ที่แน่พี่เอมาสอนเวิร์กช็อปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และตอนนี้ทุกคนมาเรียนหนังสืออยู่กับพี่เอฝั่งนี้ ปื๊ดอันนี้คือมุมบาร์ของเราเอง เดี๋ยวเราไปดูเขากันดีกว่าว่าวันนี้มื้อเที่ยงนี้ที่เพเลี้ยงแล้วก็เราเรียนหนังสือเวิร์กช็อปกัน เรื่อง Youpik เนี่ยมีใครกันบ้างนะคะ เราไปติดตามเขากันแล้วก็ใครนะคะ ที่ฟังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะทำ Youpik แล้วก็อยากอยู่ที่เชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงที่นี่ แล้วใครอยากจะสมัครกับใครเลยนะพี่เอมีหลายคนมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ นี่ มาแล้ว ทุกคนสวัสดีค่ะ นี่มันเวิร์กช็อปหรือมันอะไรล่ะคะ นี่เรียนหนังสือหรือมาปาร์ตี้คะทุกคน ปาร์ตี้ค่ะ อีก 3-4 คนยังมาไม่ถึง ดูขอโทษนะคะ คือเรามาเรียนหนังสือหรือเราปาร์ตี้คะทุกคน คือดูข้างหลังนะคะ เราอยากจะกินอะไรเราก็กินได้เลยพี่เหมาหมดนะคะ ทุกคน นี่
2 ทุ่มมีโคโยตี้
อ่ะมี2 ทุ่มมี <laughs> แถวนี้ใช่ไหมแถวนี้มีคนที่นี่เรามาดูเมนูอาหารกันดีกว่านี่ค่ะ ทุกคนค่ะเขาเรียกว่ายำน้ำแตกอันนี้กะเพรารวมมิตรไม่รู้รวมอะไรบ้างนะคะ หมูทอดน้ำปงน้ำปลาครูเอเลี้ยงดีนะคะ ทุกคน นี่มีผัดคงขนงคะน้านู่นเชฟเขาคุกเลยเขาคุกนี่ ทุกคนค่ะแซบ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 ยั่วยั่วจ้าแซบแซบยั่วยั่วจ้า มีไก่ทอดนะคะ คนที่หล่อๆคนนั้นชื่อลักนะคะ อยู่ทีมของพี่เอเอง นะคะ อยู่ทีมของพี่เอเอง ทุกคนสามารถติดตามช่อง YouTube ได้ present เลยค่ะ
ก็มาอยู่ทีมพี่เอก่อนนะครับไม่ใช่ทีม กันนะครับ นอกจากจะมีเวิร์กช็อปนะฮะตามจังหวัดต่างๆแล้วนะครับ ก็ยังอิ่มพุงแตกด้วยนะครับ
อ่ะอิ่มพุงแตกด้วยนะครับ แล้วสามารถติดตามรักได้ช่อง YouTube ที่ไหนคะ
สำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าจะทำ Youpik ยังไงนะครับ ผมอ่ะตอนนี้ไม่มี Youpik เป็นของตัวเองนะครับ ไม่มีเพื่อนไม่มียอด sub ไม่มีอะไรเลยนะครับ เริ่มจากศูนย์ ก็มาทำด้วยกันก็ได้นะครับ ว่าผมก็จะเรียนรู้จากพี่เอใช่ไหมครับ แล้วคุณก็มาต่อผมก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามาเรียน
เดี๋ยวรักจะสอนให้
ใช่ผมก็จะมาสรุปให้
แล้วก็สามารถติดตามช่อง YouTube ของรักได้ด้วย
ครับผม
รักทำช่อง YouTube ชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไป subscribe
ช่องนี้ดีมีสาระครับผม
ช่องนี้ดีมีสาระทุกคนค่ะช่องนี้ดีเป็นภาษาไทยนะ
มีภาษาอังกฤษหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษไม่มี
แต่คำว่ามี ME
อ๋อ ME ใช่ครับครับผม
ต้องเติมอย่างนี้นะคะ ช่องนี้ดีพิมพ์เป็นภาษาไทย และคำว่ามี ME นะคะ มีสาระจะเจอเขาเลย จะเจอน้องรักสุดหล่อของเราใครอยู่เชียงใหม่นะคะ อยากจะทำ Youpik แล้วอยากให้น้องรักดูแลติดต่อได้เลย เรามาสองคนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่แถวไหนของเชียงใหม่คะ บอกเลยพิกัด บอกพิกัด
อยู่แถวปลาแดกค่ะ
ป่าแดก
ค่ะ ปลาแดกครับ
วัดประแดกค่ะ
วัดป่าแดกใครอยู่
ครับ
location วัดป่าแดกที่เชียงใหม่อยากทำ Youpik สายสุขภาพ สายสุขภาพแล้วกันนะ อันนี้สายสุขภาพนะ
ใช่คนนี้รักสุขภาพมาก
หัวโขงหัวเข่ากระดูกกระเดี่ยวต้องกินอะไรคะ ต้องกินอะไรคะหัว
Fish oil
ต้องกินนี่เลย fish oil นี่สายสุขภาพเข้ามานะคะ กิน fish oil เลยนะคะ กระดูกกระเดี่ยวกระดูกกระเดี่ยวนะคะ โอเค
มีช่อง YouTube ชื่อ
ชื่อ
เอเดนรักสติรู้นะครับ มันเกี่ยวกับทั้งทางจิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายทางจิต ให้ ส่งเสริมทุกคนให้มีความสุขกายและใจนะครับ แล้วก็สุขภาพ แล้วก็ทางด้านครูเอสอนเรื่องอาชีพชอบนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขในมั่งคั่งทุกด้านนะครับ สุดยอดครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เอาเลย Hello you speak English yeah
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้แอนนี่นะคะแอนนี่ก็เป็น youpikker
ค่ะเป็น youpikker เป็นหนึ่งใน youpikker เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็แอนนี่ขายเป็นถนัดช่องทางขายเนาะ เราจะมีช่องทางในการขายอยู่ที่
ใช่
Lazada หากใครเนี่ยชอบแนวขายเลย ชอบแนวขายของเลย สามารถที่จะคุยหรือว่าสมัคร youpikker กับทางแอนนี่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือ Youpik เนี่ยสามารถที่จะทำการ dropship ได้ก็คือสามารถที่จะเอาสินค้าที่เราถนัดแล้วมีความเข้าใจสินค้าแต่ละตัวนั้น
ค่ะ
เอาไปใช้ในช่องทางในการขายของ
จ้ะ
dropship ก็คือทางด้าน Facebook ค่ะ แล้วก็ทางด้าน Lazada ทางด้าน Shopee หรือว่า
ได้ด้วย
Line My Shop แล้วแต่ทางเลือก่
ใช
คือข้อดีของ Youpik คือเราไม่ต้องสต็อกสินค้า
ใช่
เนาะหนึ่งประสงค์ก็คือเราไม่ต้องแพ็คของเอง ในกรณีว่าเราสามารถที่จะแชร์สินค้าไปให้กับเพื่อนที่เขาต้องการซื้อสินค้านั้นๆ
จ้ะ
เพราะว่าใน Youpik มีสินค้าค่อนข้างหลากหลายค่อนข้างเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ดูแลผิว
อืม
แล้วก็
ก็สามารถติดต่อได้ ดูได้เลย
ดูได้เลย
ใช่ แอนมีอะไรช่องทางติดต่อบ้างคะแอนบอกเพื่อนเลย
เป็นช่องทาง Annie K Shop ค่ะ Annie K Shop นะคะ ANNIEK แล้วก็
ทุกคนจด เลย Annie K Shop
Shop สามารถซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ
อือฮึ
ก็คือมี Line My Shop มี
อ่า
Shopee กับ Lazada นะคะ search คำว่าสินค้ามันก็จะขึ้น Annie K Shop หน้า Google
ได้เลย search ใน Google Annie K Shop คุยเรื่องสินค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
หรือใครอยากทำ Youpik อยู่ในทีมของ Annie K Shop ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
ล่ะเราพิกัดที่เชียงใหม่แล้วในอนาคตเราจะไปอยู่ที่อังกฤษนะคะ ใครอยู่ที่อังกฤษนะคะ ติดต่อทางนี้ได้เลยค่ะนี่ขอบคุณค่ะแอนนี่
ค่ะอันนี้ตัวเป็นๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเป็นๆเลยตัวเป็นๆเลยค่ะ นี่เรามาอีกสองคนนี้นะคะ อันนั้นไม่ต้องชง drink ก่อนก็ได้ค่ะ นี่เรามาทางนี้อ่ะแอนนี่กินเลยเลยค่ะอ่ะเรามาทางนี้มานี่สองคู่ดูโอนี้ค่ะ คุณอยู่พิกัดแถวไหนในเชียงใหม่คุณบอกพิกัดมาก่อนค่ะ
อยู่คอนโดหรูใจกลางเมืองครับ
คอนโดหรูใจกลางเมืองตายตายคุณบอกสถานที่ขนาดนั้นเลย คำถามคือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยู่ที่เชียงใหม่แถวไหนคะอำเภอเมืองเหรอ
อำเภอเมืองครับ
อ่ะอำเภอเมืองที่เชียงใหม่
อยู่แถวแถว แถวแถววัดพระสิงห์ครับ
แถววัดพระสิงห์อุ้ยใกล้เมืองเลยนะ
ตรง
เอาบ่ต้องเลยบ่ต้องบ่ต้อง ถ้าเกิดใครนะคะอยู่ที่เชียงใหม่สนใจอยากทำ Youpik ก็ติดต่อนุ้ยกับบ๊วยได้เลยนะคะ ที่แน่ๆเนี่ยนุ้ยเขาเป็นeBay นะคะทำ eBay มาก่อนติดตามที่ช่องทาง eBay แล้วก็สนใจ Youpik ตามมาด้วยเลย ฉะนั้นใครเป็นสาย e-commerce มาทางนุ้ยได้เลยนะคะ นุ้ยที่จะติดต่อนุ้ยได้ยังไงคะ
โทรเลย ID ไลน์
อ่ะ ID Line ดีกว่า ID Line แต่ละคนเขามี YouTube เราไม่มี YouTube เราบอก ID เราเลย เราบอก ID เราเลยดีกว่าค่ะ
เบอร์โทรเลยค่ะ
จ้ะ
083นะคะ 324 0761ค่ะ
จ้ะ จ้ะฉะนั้นทุกคนดูสิคะทีมของพี่เอ บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศดีเพื่อนร่วมงานเพื่อนทำงานดีที่จังหวัดเชียงใหม่ดีขนาดนี้ ใครสนใจนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงมาเชียงใหม่ เชียงรายลำพูนพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกอ่ะเราเหมาหมดภาคเหนือ เราเหมาหมดภาคเหนือ คุณยินดีต้อนรับคนเหล่านี้ได้เลยทีมของพี่เอนั่นเอง แล้วดูบรรยากาศบ้านของเรา เดี๋ยวเราเรียนหนังสือเสร็จเราจะลงสระว่ายน้ำแต่เราคิดว่าเราจะลงสระว่ายน้ำนะคะ ฉะนั้นเพฝากทุกคนไว้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกัน วันนี้คิดว่าเรียนกันยาว ถ้าเรียนกันเสร็จเสร็จเร็วนะคะ เราจะไปออกบูธกันที่ถนนคนเดินประตูท่าแพถ้าฝนไม่ตก
ลานสามกษัตริย์ค่ะ
จะเจอพี่เอแน่นอนได้เลยใช่ไหม
ลานสามกษัตริย์
ลานสามกษัตริย์นะคะอันนี้เราบอกกันเลยบอกผ่านไลฟ์สดตอนนี้ พี่น้องจ๋าลานสามกษัตริย์ วันนี้เจอกันแน่นอน วงเล็บถ้าฝนไม่ตก เจอพี่เอไม่แน่นอน วงเล็บถ้าฝนไม่ตก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผ่าน Facebook และ YouTube นะคะ วันนี้เจอกันแน่นอนวงเล็บถ้าฝนไม่ตกนะคะ มีหลายคนที่ทักพี่เอมาว่าอยากเจอครูเออยากเจอครูเอตัวเป็นๆวันนี้แน่นอน ลานหน้าสามกษัตริย์นะคะ ถนนคนเดิน ประตูท่าแพเจอกัน ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เดี๋ยวไปเรียนกันต่อนะคะ พร้อมกับอิ่มอร่อยยำยำแซ่บๆ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ